ไม่ใช่เล่นๆ สวัสดีค่ะ เจอกับพีในไม่ใช่เล่นๆนะคะ ทาง DIT Channel กันอีกแล้ว ในสัปดาห์นี้ค่ะอ๋อแต่งตัวสวยมากแม่ สีแดงแต่งตัวเป็นตู้ไปรษณีย์เลยเธอค่ะ อยู่ในห้วงวันวาเลนไทน์อะ ก็ต้องมีนัด เอ๊ะ มีเดทหรือเปล่ากับใครหรือเปล่าอะมีนัดค่ะ มีนัดกับ ตัวเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดโสดสวยเลือกได้แล้วมีความสุขมากๆด้วยจะไปไหนยังไงก็ได้ไม่ต้องขออนุญาตใครค่ะ วันนี้พี่ก็เลยพาตัวเองมาเที่ยวนะคะ แล้วก็กินแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะ ที่ตลาดพลูเป็นตลาดต้องชมในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้จะพาไปกินกุ้ยช่ายตลาดพลูที่เขาว่าเด็ดแล้วก็อีกหลายอย่างเลยทั้งหมด 4 ร้านที่คิดไว้แล้ว วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปค่ะ ไปไปไป หมูกรอบฉ่ำๆนี่ก๋วยจั๊บหนึ่ง หมูแดงอีกหนึ่งมาคนเดียวเอ๊ะกินสองจานน่าสงสัยอยู่นะอ๋อดิฉันหิวค่ะจานเดียวไม่พอค่ะร้านแรกเราก็แบบว่าประเดิมกันก่อนนะคะแบบกินอะไรแบบเบาๆอย่างงี้ถ้าใจเราได้หมูกรอบก็เท่ากับสลัดผักค่ะคุณขานี่คือร้านก๋วยจั๊บเจ๊เชงนะคะที่เขาเปิดมากว่า70 ปีค่ะส่วนหมูกรอบ60 ปี อะไร มาถึงที่นี่ตลาดพลูเขาเด่นเขาดังเรื่องกุ้ยช่ายเราก็ต้องชิมสิคะก็ต้องซื้อกินเฮียซื้อแล้วแต่นี้แบ่งมาชิม1ชิ้นนะคะกุ้ยช่ายที่ตลาดพลูมีหลายเจ้ามากดิฉันก็งงไปหมดว่าต้องกินเจ้าไหนเขาบอกว่าอร่อยทุกเจ้าค่ะเพราะว่าทุกเจ้าเขียนไว้หมดว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าดั้งเดิม นี่ดูสินี่คือแบบไส้เยอะมากจนช้อนพลาสติกดิฉันจะงอค่ะคือจะอีกนี้จะหักแล้วค่ะชิมหน่อยชิมหน่อย โอ้ แป้งมันเด้งๆนุ่มๆอ่ะ ไส้กุ้ยช่ายไม่ฝาด อร่อยแป้งกำลังพอดีไส้กำลังพอดีโอ้เลิศอ่ะหยุดไม่ได้ค่ะ มาตลาดพลูต้องกินหลายอย่างมากค่ะแต่หนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือขนมหวานค่ะร้านนี้เขาเปิดมานานมากๆค่ะอุ๊ยขนมหวานน่าทานหลายอย่างมากเปิดมากี่ปีแล้วคะ
35 ปีจ้ะ
มีอะไรแนะนำให้พี่กินบ้างคะวันนี้
โอเคขนมชั้นขนมชั้นที่ขึ้นชื่อขนมชั้นนะคะตะโก้ตะโก้เนี่ยดังมาก
ขนมชั้น ตะโก้ มีเผือกมีแห้ว
เผือกมันสาคู
อ๋อค่ะ คุณ 5 อย่างก็ต้องชิมทุกอย่างสิคะ ที่พี่ถืออยู่เนี่ยมีวุ้น นี่ข้างล่างเป็นใบเตยข้างบนเป็นกะทิ มีตะโก้ค่ะ มีขนมชั้นที่ขายดีที่สุด แล้วก็มีขนมหม้อแกงโบราณ มีข้าวเหนียวตัดด้วยค่ะ สายหวานแบบเราก็ต้องกินสิคะ เออ นี่นี่ หอมไม่เตยมาตะโก้ตะโก้ต้องเข้า อร่อยอ่ะ ไม่หวานมากด้วยอ่ะ ขนมหวานที่ถือมาก็ยังกินไม่หมดค่ะ แต่ว่าทำไมคะ อยากกินอีก ยังไม่สาแก่ใจอีชอยค่ะ ถ้าใครมาตลาดพลูนอกจากจะต้องกินกุ้ยช่ายแล้ว ต้องกินขนมเบื้องสรินทิพย์นั่นเองนะคะ ดั้งเดิมแล้วก็เก่าแก่มาก ถ้าเกิดต้นตำรับต้องที่นี่เลยนะคะ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
115 ปีแล้วค่ะ
ถามจริง นี่คือขายมา 115 ปี คือฉันเกิดมาชาติหนึ่งแล้ว แล้วฉันเสียชีวิต แล้วฉันเกิดมาในชีวิตนี้อีก ตอนนี้เขายังขายอยู่เลยค่ะคุณ เขายังไม่หยุดขายเลยค่ะ <laughs> นี่จะเป็นอย่างนี้ คือเขาว่าจะแบบว่าเกลี่ยแป้งขนมเบื้องอ่ะให้เต็มถาด แล้วเขาก็คือแบบมีการมาตัดอีกทีนึงอย่างนี้ นี่เป็น อุ้ยอุ้ย อุ้ย อร่อยมาก อุ้ยวันนี้เป็นทริปที่แบบอร่อยอิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจนะคะ ใจฟูมาก นี่อยากชวนพี่จ้องกับคาแลนมาเที่ยวเลยอ่ะ รู้จักเขาเหรอ ไม่ได้รู้จักหรอก พูดไปงั้น ช่วงนี้โสดๆก็เที่ยวคนเดียวไปก่อน เพราะว่าความสวยอาจจะยังไม่เข้าตา แต่ความชรานั้นใกล้เข้ามาแล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> โบท็อกต้องเข้าแล้วไป แต่ไม่เป็นไรเที่ยวคนเดียวนะคะ ก็ happy ได้กับของกินที่เยอะมากในตลาดพลูนะคะ และถ้าเกิดใครอยากจะท่องเที่ยวในตลาดต้องชมที่อื่นๆของประเทศไทยนะคะ เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์กรมการค้าภายในนะคะ หรือว่า Facebook กรมการค้าภายในนั่นเองค่ะมาเที่ยวตามพีกันเยอะๆนะ เพราะว่าของเขาดีจริงๆดูสิ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอัปเดตอะไรให้ได้รู้เรื่องกันอีกใน DIT Channel ก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะบาย